ครับก็สวัสดีครับมื้อนี้ครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดบ่วงครับ เฮ็ดบ่วง ยางยืดครับ ยางยืด ยางมัดถุงแกงเรานี่นะครับ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ก็ มีหยัง มียางยืดครับ ยางยืด แล้วก็ ท่อ พี วี ซี ครับ ตัดครับ ตัดขนาดนี้ แล้วก็ไม้ครับ ไม้ นี่ ครับไม้กับ สายรัดครับ สายรัด รัดไว้ รัดไว้ดึงกับท่อ พี วี ซี ครับนี่จั่งซี้ มาเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับ ครับ เอาลวดครับ มัดใส่ ท่อ พี วี ซี ครับนี่ เอามัดใส่นี่ ก็ คีมจับครับ แล้วก็บิดหมุนครับ ครับ บิดให้แน่นเลยครับ ที่เหลือก็ตัดออกครับ ตัดถิ้มโลด นี่ครับ มันได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ยางครับ โอ้ย ลมแรงครับพี่น้อง ยางเราใส่ ใส่สามเส้นครับ มีสามเส้นครับ มัดต่อกัน สองท่อนจั่งซี้ครับ แล้วก็เอามาห้อยใส่ ท่อครับ นี่ครับ แต่บัดทีนี้ก็มัดใส่ไม้ครับ กะเอาครับ วัดระยะเอา กะว่ามันยืดแล้วมันมาเกาะเก็บได้พอดี ก็มัดเลยครับ นี่ครับ พอมัดเสร็จแล้วเราดึง ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งห่วงมันก่อน นี่ครับ เสร็จแล้วครับ อันหนึ่งครับ เฮ็ดบ่ยากครับ ง่ายๆครับ พี่น้องคนใดสนใจก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ รับประกันครับ ขาดยากครับ ตัวนี้ ผมลองใช้มา ปีที่แล้วผมก็ใช้มาแล้ว นี่มาเฮ็ดเพิ่มครับ ครับ คันเบิ่งคลิปนี้แล้วถูกใจก็กดไลก์กดแชร์ให้กันแหน่เด้อครับ ครับ สวัสดีครับ